อืม ซื้อเพิ่นมาดอกค่ะปลานึ่งปลาก็ได้ แต่ว่าส้มตำ ตำเอง เอฟ ซี คนไทยไปใส่เบิดเนาะบัดที่นี่ ไล่เดิกหลายเนาะ อืม อืม ก้าง ว่าเป็นอย่างคนไทยรับชมย้อนหลังก็ได้เนาะ สดแน่บักอันเม็ดกระถินกัน เม็ดกระถินบางบ้านเพิ่นก็เอิ้นผักเกษตรเนาะ อืม นัวครับ นัว นัวแบบนัวแซ่บอ่ะ ไม่ใช่นัวเค็มเด้ ไม่ใช่นัวลึกเด้ ได้น้ำปลาร้ามาไหม ตำแซ่บแซ่บ ไผตำบ่แซ่บก็แซ่บ เลิศเลิศ พอแห้งละ แม่ค้าร้านตำร้านส้มตำสิว่าไปใส่ <laughs> ตำเองเด้อ ข้างนอกลมแห้งๆ มีแต่ผู้บ่าวแขกได้เลยนะ liveสดบ่ไปปังอั่น ผู้บ่าวแขกทางรัสเซียเนี่ยเนาะ ค่อยสิเลิศ มักผู้บ่าวแขกทางรัสเซีย ค่อยหล่อค่อยขาว <laughs> แขกทางนั้นมันสีคือเจ้าของโพด มันขาวคือสำลีเม็ดในโพด แขกรัสเซียเพิ่นขาวเดะ เพิ่นมาปังแขกทางเนี่ย แขก อั่น ผิวขาวสำลีเม็ดในเนี่ย <sighs> เพิ่นเบิ่ง liveสดดีดี มีส่วน อั่น ส่วนร่วม กับ อั่น liveสดให้เราดีคัก เพิ่นคุยนำบัดทีนี้โลก็คุยบ่เป็นแหม โลก็คุยภาษาอังกฤษบ่เป็น เว้าได้ตั้งแต่ไทยกับภาษาอังกฤษแล้วเนาะ เอ๊ย ภาษาลาวแล้วเนาะ ภาษาอีสานน่ะ